สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจจากต่างประเทศกันนะครับมีรายงานข่าวว่าสมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐจากพรรคเดโมแครต ของรัฐแมสซาชูเซตส์ เอสมากี้นะครับได้แสดงความวิตกกังวลอย่างหนักต่อรายงานที่ออกมา ว่าในเวลานี้ซาอุดิอาระเบีย ที่แต่เดิมนั้นเนี่ยครับนำเข้า อาวุธโดยเฉพาะจรวดมิสไซล์จากต่างชาติแต่ว่าจากหลักฐานล่าสุดนั้นเนี่ยพบภาพถ่ายทางดาวเทียม ซึ่งเป็นของหน่วยงานข่าวกรองสหรัฐหลายหน่วยพบว่าเวลานี้ทางด้านซาอุดิอาระเบียนั้นกำลังลงมือสร้างมิสไซล์ขึ้นด้วยตัวเองซึ่ง มีการช่วยเหลือแบบลับๆจากทางด้าน รัฐบาลจีน รายงานข่าวที่ว่านั้นเนี่ยครับก็บอกว่าจีนนั้นกำลังให้การช่วยเหลือโครงการขีปนาวุธซึ่งแน่นอนครับสร้างความวิตกกังวลให้กับวุฒิสมาชิกรวมถึงสภาคองเกรสต้องจัดการผ่านร่างกฎหมายซาอุเนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันโครงการอาวุธผิดกฎหมายซาอุเหล่านั้นที่อาจจะนำไปสู่การแข่งขันสะสมอาวุธขึ้นภายในตะวันออกกลาง โดยทางด้านเอสมากี้อ้างไปถึงร่างกฎหมายที่เขาแล้วก็สสวาคีสคาสโตรจากรัฐเท็กซัสและก็พรรคเดโมแครตรวมถึงสส รัฐแคลิฟอร์เนียเทสลิวพรรคเดโมแครตช่วยกันเนี่ยนะครับนำเสนอกลับเข้าสภาเมื่อเดือนเมษายนปี 2564 โดยเนื้อหาของร่างกฎหมายมีเป้าหมายเพื่อมีการควบคุมและก็เพิ่มมาตรการเพื่อขัดขวางการเข้าถึงเทคโนโลยีที่อ่อนไหวอาจเป็นหนทางนำไปสู่ที่ทำให้ซาอุดิอาระเบียนั้นอาจจะมีอาวุธนิวเคลียร์ได้ รายงานข่าวนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะ ซาอุดิอาระเบียเคยซื้ออาวุธโดยเฉพาะจรวดมิสไซล์จากจีนแต่ไม่เคยมีประวัติในการพัฒนามิสไซล์ขึ้นเองภายในประเทศจนกระทั่งล่าสุดนั้นเนี่ยมีการอ้างอิงจากแหล่งข่าวเนี่ยนะครับของหน่วยข่าวกรองก็พบว่ามีภาพถ่ายทางดาวเทียมนั้นเนี่ยไปตรวจสอบพบนะครับว่า ซาอุดิอาระเบียนั้นเริ่มมีการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธของตัวเองโดยได้รับการช่วยเหลือจากทางด้านในส่วนของรัฐบาลจีนนะครับ ซึ่ง เรื่องดังกล่าวเนี่ยครับสื่อต่างประเทศอย่าง CNN ก็สอบถามไปยังโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจีนนั้นเนี่ยได้ส่งผ่านเทคโนโลยีขีปนาวุธให้กับทางด้านซาอุดิอาระเบียจริงหรือไม่ โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ตอบว่าทั้งจีนแล้วก็ ซาอุดิอาระเบียนั้นต่างมีความร่วมมือทางยุทธศาสตร์และก็ความสัมพันธ์อันดีในทุกด้านรวมถึงทางการทหารด้วยนะครับนั่นหมายความว่า ทางจีนนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งหลักฐานที่นำมา ยืนยันเรื่องนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นหลักฐานภาพถ่ายทางดาวเทียมจากบริษัทเอกชน Planet นะครับระหว่างวันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 แสดงให้เห็นปฏิบัติการเผาทำลายเกิดขึ้นที่โรงงานใกล้กับดาวาสมีซาอุดิอาระเบีย โดยเจฟฟรีย์ ลูอิส ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธและก็ศาสตราจารย์ ประจำสถาบันมิดเดิลบิวรีด้านการศึกษาระหว่างประเทศเนี่ยนะครับระบุนี่ถือเป็นหลักฐานที่ชัดเจนครั้งแรกที่ชี้ให้เห็นว่าโรงงานนั้นกำลังผลิตอาวุธมิสไซล์นะครับ หลักฐานสำคัญก็คือว่าโรงงานนั้นกำลังมีการปฏิบัติการเผาทำลายกากพลังงานแข็งของจรวดจากการผลิตจรวดมิสไซล์นั่นเอง ซึ่งหลุมเผาเป็นพื้นที่กว้างโดยทั่วไปเนี่ยเป็นที่เผาทำลายขยะที่ไม่ใช้ของกองทัพ เป็นต้นว่าพลาสติก หรือว่าขยะทางการแพทย์ หรือว่าแม้แต่ของเสียเนี่ยครับจากมนุษย์แล้วก็จะตั้งอยู่ภายในค่ายทหาร โดยในภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน แล้วก็ 2 พฤศจิกายนนั้นแสดงให้เห็นสถานะของหลุมเผากากพลังงานแข็ง ขณะที่ดาวเทียมวันที่ 26 ตุลาก็แสดงให้เห็นถึงสถานะของหลุมเผากากพลังงานแข็งเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนี่แหละครับเขาก็เลยคาดการณ์กันว่า เวลานี้ในส่วนของซาอุดิอาระเบียนั้นกำลังเดินหน้าพัฒนามิสไซล์เนี่ยครับด้วยตัวเองโดยได้รับการช่วยเหลือทางเทคโนโลยีจากจีนนั่นเองครับ